โลยังไงให้ได้เปรียบมาดูคลิปนี้ยังไงก็ไม่เสียสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับสายสี่ไฮโลไฮเทควันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวฝาจอนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูฮะ,ะเอาจอมาดูเลยว่าความชัดจะขนาดไหนดูได้เต็มวงครับ ประมาณนี้นะครับฝาโอเคครับผมก็รีวิวข้างต้นให้เรียบร้อยแล้วครับซึ่งฝาจอร้านผมนะครับแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคือฝาจอร้านผมชาร์จไว้เอาไปโรงงานนี่เราสามารถอยู่ได้ประมาณ2ี่ชั่วโมงแล้วดูได้10มิตรถึง15ามิตรซึ่งธรรมชาติของฝาจอนี้ดูได้ระยะวงนะครับ,รบแต่ ของทางร้านเราดูได้10มิตรถึงส5บห้ามิตรแล้วคมชัดร้านเปอร์เซ็นต์ไม่เหล็กจับไม่ติดดูนะครับไม่เหล็กจับครับไม่ติดนะครับไม่ติดหลังนิ่มจับไม่ติดหลังนิ่มนะครับหลังนิ่มนะครับไม่ซึ่งฝาจอรุ่นเก่าเวลาเราเลิกเล่นเราต้องเอานี่เอาไม่เหล็กติดไว้นะครับแปะไปถึงยันหมดแต่รุ่นใหม่นี้เราไม่ต้องใช้ครับของเราไม่มีเลยครับเวลาเลิกเล่นใช้ไหนฝาใช้ไหเวลาเลิกเล่นเราก็หงายฝาไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับหายฝาไปครับชุดก็มีแค่นี้นะครับชุดมีสามชิ้นนี่ครับสนใจก็ทักมาเลยนะครับ,รบสายสี่ให้ลไฮให้เท็กครับ